สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาเมืองต้นงิ้ว หอยอนต้นเอ็นเตนอยู่นี่ เป็นดกเลยจ้าปีนี้ หน่วยอ่อนเพิ่นตำกินแล้วก็แล้วเฮ็ดจั่งใดก็แล้ว นี่คือต้นงิ้วหรือต้นหมากนุ่นเฮาเนาะ ภาษาอีสานเฮาก็สิเอิ้นต้นหมากนุ่น เพราะว่าหมากแห้งของเพิ่นอยู่ข้างในก็จะเป็นนุ่น ก็เอามายัดหมอนยัดเสื่อล่ะจ้ะสมัยเก่าโบราณโบราณเนาะจ้ะ ก็นิยมปลูกกันไว้ตอนนี้ก็หาบ่ค่อยมีละจ้ะ น้อยบ้านที่จะมีปลูกไว้เนาะค่ะ อันนี้คือต้นงิ้วหรือต้นหมากนุ่น ตำกะแซ่บเนาะจ้ะหน่วยเพิ่น แต่ว่าด้านสรรพคุณด้านสมุนไพรเพิ่นก็มีหลายนำเด้อจ้ะ มีใช้ทำสมุนไพรด้วยปลูกไว้ก็เป็นประโยชน์หลายอย่างจ้ะ สำหรับรากของเพิ่นนี่เนาะจ้ะรากนุ่นนี่สรรพคุณเพิ่นก็บำรุงรักษาโรคเบาหวาน แก้ไอ แก้อาเจียน แก้ท้องเสีย รักษาลำไส้อักเสบ แก้ปวดท้อง ช่วยขับปัสสาวะ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย สำหรับยางนุ่น ยางไม้นุ่นเนาะ สรรพคุณเพิ่นก็เป็นยาแก้ไอ แก้ท้องร่วง แก้ระดูขาว เป็นต้นนะคะ เปลือกของเพิ่น เปลือกของต้นเนาะจ้ะ บ่แม่นเปลือกของหน่วยเด้อจ้ะ เปลือกของนุ่นต้นงิ้วนี่เนาะ เพิ่นก็ว่าใส่แก้ร้อนใน ลดไข้ แก้ไอ แก้อาเจียน แก้หืด แก้อาการอาหารเป็นพิษ ช่วยขับปัสสาวะ บำรุงกำหนัด เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ มาโต้เข้าทางไอเสน่ห์เนาะจ้ะ สำหรับเปลือกของผู้ใดต้องการเพิ่มสมรรถภาพก็เอานี่ล่ะค่ะ เปลือกเพิ่นไปต้มกินคือ สำหรับดอกแห้งของเพิ่นเนาะนุ่นก็ ก็ยังเป็นยาดอกแห้งของนุ่นเนาะ ของต้นงิ้วนี่ดอกของเพิ่นสรรพคุณลดไข้แก้ไอ เพิ่นว่าเป็นยาลดไข้ยาแก้ไอ ใบของเพิ่นก็ยังเป็นยาลดไข้แก้ไอคือกันค่ะ รักษาโรคท่อปัสสาวะอักเสบ รักษาโรคเรื้อน รักษาแผลฝี แก้ฟกช้ำ แก้ปวด เมล็ด ใส่ได้ตั้งแต่ หากยอดสุดยอดเลยตัวนี้ เมล็ดสรรพคุณกะขับปัสสาวะเพิ่นว่า แล้วก็ ยังเป็นยาระบาย เป็นเฮ็ดเอาไปสกัดเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันของเมล็ดนุ่นเนาะจ้ะ เอาเป็นแก้เป็นยาแก้ระบายเพิ่นว่า สำหรับสมุนไพรที่กล่าวมาเนาะสรรพคุณเพิ่นถ้าพี่น้องจะใช้ก็ต้อง ปรึกษา ผู้รู้แพทย์แผนไทยแผนโบราณ คนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นเคยใช้นะจ๊ะ ทางช่องก็ นำเนื้อหาสาระ ความรู้ดีๆมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะ มีหยังก็จะมาเล่าให้ฟังตลอดละจ้ะถ้าเจอสิ่งใดในพื้นบ้านเฮาเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้จ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ